อ่าตอนนี้ก็สมาชิกแก๊งได้ได้รถมานะรถมีติดปืนด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน ของผมยังไม่ได้ขึ้นแก๊งนะ ยังไอ้นี่อยู่ ไม่รู้อยู่ตรงไหน โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ปลดล็อกรถให้น็อตหน่อยดิเดี๋ยวผมพาน็อตไป ลองรถ น็อต
เออ
เนี่ยมึงมึงปีนหลังคาข้างหน้ารถดูมีปืนยิงหมด
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บ แป๊บนึงนะฮะ
เนี่ยมึงเห็นปืนไหม
มันยิงได้เหรอ
ห้าสามห้าสาม
ยิงได้เดี๋ยวกูพาไปเดี๋ยวรอตะดุงกินเบียร์เสร็จก่อนปลดล็อก
พี่อาร์มกดที่มอบ
แสดงแสดงว่าเป็นรถ
แล้วก็มอบ
ฉีดน้ำแน่เลยไอ้เดี๋ยวว่านี่เคยดูคลิปอยู่
ไม่รู้โดนรถน้ำจะเลื่อนรถป่ะนะระวังนะ
ไม่ลดไม่ลด อย่างเงี้ยแม่งเราประกาศ story ได้เลยนะถ้าเกิดมีคันเดียวด้วยนะมึงเกิดเลย
มันแต่งได้มันเอารถโลไปแต่งเว้ย
อ๋อ
เดี๋ยวไปให้ตะดุงก็ได้เนี่ยเดี๋ยวฝากโทรให้โทรไป
เอ่อไอไอคนไอคนนั่งข้างๆอ่ะใช่ยิงลูกลูกระเบิดได้ไอคนนั่งคนขับยิงเอ่อ missile ได้
ใช่เหรอ น็อต น็อตน็อต
โคตรมันเลยพี่ผม
เออ
เขาบอกว่าคนนั่ง
บอกเลย
คน
ข้างอาจจะยิงลูกระเบิดได้คน
คนคนนั่งข้างๆจะยิงลูกระเบิดได้คนคนขับจะยิงลูก missile ได้ครับ
บนพี่ลูกระเบิดอ่ะ
อืม เอออย่างนี้อย่างนี้เราประกาศ story ได้เลยเนี่ย
แต่ น็อต ไอ้น็อตไม่ใช่น็อตอย่าเพิ่งให้ให้ของนะเว้ยเดี๋ยวเขา bug แล้วเขากินอยู่อ่ะ
เออยังไม่ได้ให้
อย่าอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้
โอเค
เดี๋ยวช่วยเก็บคิดตั้งกันน็อตอัพอัพ save ให้มันไอ้นี่ก่อนเก็บไม่จำกัด
โอเคโอเค
สถานีต่อไปแท็กใช่ไหมพี่
น็อตเออนี่จะคุยน็อตมาพอดีเดี๋ยวเราไปคุยข้างบนดิ
แล้วผม ผมได้ ได้เจ็ดแสนละ
ไปคุยข้างบนดีกว่า น็อตมานี่น็อต
เออแป๊บนึงเสร็จละ
ว่าเองอ่ะตอนนี้เองมีกี่กี่บาท
หกแสนกับเจ็ดแสนละ
เดี๋ยวจะให้เอาตังค์แกงไปยืม แล้วเองจะได้มีรถเร็วๆ แล้วทีนี้เองค่อยค่อยเอามาคืน
ไอ้ ยืม ยืมเท่าไหร่นี่ก็โปะไปโปะไปโปะไป
เองก็ค่อยเอามาคืนไงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ปั้นดันสนับมือต่อ
ไอ้ สนับมือมันใช้เยอะอยู่นะ
ยังไงก็ต้องสร้างเนาะ
เออ
แต่ตอนแรกต้องมีรถก่อน เอาไว้นั่นให้ พี่ดูเนี่ย เหล็กอะเดี๋ยวเขาได้เก็บในรถ
หัวขาว หัวขาวหรือหัวเขียว
หัวขาวหัวขาว หัว หัวเขียวอะกู
เหล็กสี่ร้อยนะ
เออเออใส่ไปเลย
พี่ไม่ใส่แว่นแล้วเหรอพี่ดุม
ใส่มาเลยครับ ใส่มาเลย
พี่ดุมพี่ไม่ใส่แว่นแล้วเหรอ
ฮะกำลังเพิ่งออกครับ
อ่ะไปแล้วไปแล้ว
โอเคครับ
อืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยืมรถไปลองกันเนาะแป๊บนะ พี่
ระวังระวังนะพี่
เออเดี๋ยวพี่ไปที่ไม่มีคน
ลงไปหนึ่งแล้วผมอะ
ขับขึ้นไปข้างบนนะครับ
มาเนาะ เออเออขึ้นข้างบนเขาเนี่ยนะ ไอคนนั่งมันทำไงอะถ้าจะยิงระเบิด
อ่าใช้เมาส์คลิกได้เลยครับเหมือนคน เหมือนคนขับเลยครับ
เอาคิด ได้ได้ได้ น็อตอย่าพึ่งดิ ไอ้น็อตไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงก็บ้าไอ้ที่ไป คนอื่นเขารู้หมด มึงอย่าพึ่งดิ บ้า
อย่างนี้ถ้าเกิดเราไล่ฟาดรถโลหมดนี้จบเลยนะ
แต่ว่ามันมันก็มีไม่กี่คันหรอกเพราะมันคนได้รถโลมันน้อย
เออ
แต่มึงอย่าพึ่งนะตรงนี้คนเขาได้ยิน
อย่างนี้เราเอาเนี่ยไปปล้นตำรวจสบายเลยยิงตู้
ไม่ได้ยินเลยเสียงมึงเบามาก
ว่าอย่างเงี้ยเราเอาไปปล้นตำรวจสบายเลย
ไม่ได้ยินเลย
อย่างเอาอ่ะดูดิ แล้วผมเปิดกันไม่ได้เขาได้กันคนละสอง
มึงสู้ตำรวจไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยตำรวจมีปืนเยอะแยะ ปืนมันไม่ได้มีแค่นั้นนะแค่มันไม่เอาออกมาใช้ นี่เนี่ยตรงนี้ก็ได้มา
มันเป็นมันเป็นระเบิดเว้ย
ดูเนี่ยกูยิงหน้ารถมึงมึงยิงไงระเบิดใช่ไหมนี่กูยิงหน้ารถนะ
เออ นะ <laughs> โอ้ย
พอพอพอ
ประกาศสตอรี่สบายเลยเงี้ย
คนเห็น
เขาถ้าเขาได้สองคันนะเราแต่งเป็นรถพวกนี้หมดเลย
นั่นก็มีสองคัน
อีกคนหนึ่งได้ได้สองคันเหมือนกันนะไม่รู้ว่าอีกคนเขาว่าบอกกุญแจบั๊กกูงง
ใครวะอีกคนนึง
ไอ ชื่อเอสอะ X
อะ
S X หรือ S อะ
นี่แหละก็คนนี้แหละชื่อดูในเกมมันชื่อดู
อ๋อ อ๋อ
คนนี้แหละ เมื่อกี้มันเพิ่งไปยิงคนตายต้องรับไปรับผิดชอบจ่ายค่าหม้อเลย
โอ้โห ดังนั้นเราหาไอ้พวกนั้นได้เลยอะเนี่ย
ฮะ
ว่าอย่างนี้เราหาไอ้ชุดที่ว่ามีเรื่องในคุกได้เลยเนี่ย
ไม่มึงเปิดกระซิบเปล่ามึงต้องเพิ่มเสียงใหม่เปล่า
ว่าอย่างนี้เราหาไอ้คนที่เรามีเรื่องในคุกได้เลยนะ โคตรเดือด
เมื่อกี้ได้ยินเสียงระเบิดปะ
ได้ยินได้ยิน
ข้างบนอะนะ
ใช่ใช่ครับ เสียงเสียงดังอยู่
ฝากล็อกรถหน่อย นำไปช่วยเก็บคิตตันนี่มา
โอเค เฮ้ย ขาย หนึ่งจุดสอง เอ็ม เองอะสองร้อยห้าสิบโล
ถูกถูกอยู่นะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะเอาตั้งใจเดี๋ยวจะกลัว ไปเลยจะไปไหน
ดู
แมวมาแล้ว เอาห้องอ่ะ ตก
ชอบอยู่ในห้องชอบโดนขัง
ตกบันไดวันวันไหนเลย
ไม่ตกนะ วิ่งเลยบันไดเลยป้ากับจมูกร่วมกันเลย วิ่งวิ่งไปเลยบันไดแล้วพ่อ ตอดกูไม่น่าก้มให้มึงเลย
มีห้อง
มานี้ยายให้ตังค์นี้ ไปเล่นกระติกน้ำแข็งไอ้แม่
เห็นมันแกล้งมึงอะ กดที
บอกว่าไอ้พวกมันทิ้งบู้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องห้ากับหลายตัด ตัดเองนี่มาแล้วแม่
งั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ มาเทสรถเฉยๆนะ